พวกเขาพาบอลขยับขึ้นหน้ามาแล้วครับ ผู้รักษาประตูมาพุ่งไปได้
ฝรั่งเศสนะฮะ ดูกันดีกว่าครับไฮไลฟ์ โอ้โหยิงแบบนี้นะฮะ
เดมเบเล่
และเขาก็เซฟไว้ได้
จอเลยนะพลาด โอ้
ฟองลิเบอรี่
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห และก็เป็นโอกาส
ถึงกันอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ดูนี่ก่อน อ๋อแมนยูเอาไม่อยู่แล้ว มีสไมเคิลนะ
มาลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ และลูกนี้ยิงเลยครับลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
ร้อยครับจบเกม สามศูนย์